โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ map Toilet Tower Defense ใช่ คือมันกลับมาเปิดแล้วแต่จำไม่ได้ละ ไม่แน่ใจว่ามันเปิด ตอนเมื่อกี่ชั่วโมงที่แล้วแต่มีคนมาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วว่า map มันกลับมาเปิดแล้วก็เลยมานั่งอัดคลิปนี่แหละ map กลับมาเปิดแล้วถามว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ไหมก็ไม่มี episode ที่ 62 เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมเด๊ะเลย แต่หลักๆของคลิปนี้ก็คือเรามาพูดถึงเรื่องกิจกรรมในการแจกตัวกัน ใช่ ตามที่เราสัญญากันไว้ว่าคลิปนี้จะมีกิจกรรมแจกตัวละคร ซึ่งกิจกรรมพี่จะเล่นในFacebook นะ พี่จะไม่เล่นใน YouTube หรือว่า Discord เพราะว่าใน YouTube ตอนนี้พี่ไม่สามารถที่จะไลฟ์ได้เพราะว่าเน็ตพี่ไม่ดีตามที่พี่ประกาศไปอะเนาะ ส่วน Discord ก็คือบางคนเขาก็ไม่มี Discord ก็เลยไม่สามารถเล่นใน Discord ได้ ส่วนในเฟซ มันต้องมีแหละ <laughs> มันต้องมีแหละในเฟซเนี่ย คือมันจะไม่มีไม่ได้อะเนาะ ก็เลยว่าจะเล่นในเฟซมาพูดถึงเรื่องกติกากันดีกว่า กติกาพี่จะมีทั้งหมด 3 ข้อ ข้อแรกเนี่ยก็คือยอดวิวคลิปนี้ต้องถึง 70,000 70,000 นะยอดวิวคลิปนี้ ก็คือยอดดูเนี่ยแหละต้องถึง 70,000 ยอดไลค์ถึง 100 โอเคไหมยอดวิว 70,000 ยอดไลค์100 กติกาข้อที่ 2 ให้เราเข้าลิงก์กลุ่มมากลุ่ม พี่จะมีลิงก์กลุ่มแปะไว้ให้ ให้เราเข้าลิงก์กลุ่มเฟซมา แล้วเราจะเห็นโพสต์ในกลุ่ม เราจะเห็นโพสต์เกี่ยวกับกติกาการเล่นกิจกรรมนี่แหละในกลุ่มอีกทีนึง ข้อที่ 3 พอเราเห็นโพสต์ในกลุ่มแล้วใช่ไหมเรากลับมาใน YouTube ก่อน <laughs> เรากลับมาใน YouTube ก่อน ให้เรากดติดตามช่องนี้ แล้วกดไลค์คลิปนี้ โอเคไหม กดติดตามช่องนี้กดไลค์คลิปนี้ แล้วแคปหน้าจอที่เรากดติดตามแล้วก็กดไลค์มาของคลิปนี้นะ ก็คือกดไลค์ของคลิปนี้นะ ให้เราแคปหน้าจอที่เรากดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้มา แล้วให้เราอ่ะ พอเราแคปหน้าจอใช่ไหม เรากลับไปในโพสต์ในกลุ่มเฟซ แล้วเราไปพิมพ์คอมเมนต์ ในโพสต์นั้นนะ โพสต์กิจกรรมแจกตัวนะในกลุ่มนะ ให้เราไปคอมเมนต์แล้วพิมพ์ว่าแล้วพิมพ์ชื่อตัวละครในเกม ชื่อตัวละครในเกมแบบว่าเป็นชื่อจริงในเกมนะ เป็นชื่อแบบอันตาโจแบบเนี้ยชื่อจริงในเกม ก็คือให้เราไปพิมพ์ชื่อตัวละครในเกม แล้วก็ลงรูปที่เราแคปหน้าจอว่าเรากดติดตามแล้วกดไลค์แล้ว แค่นั้นเลย เข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวพี่พิมพ์กดในโพสต์อีกทีนึง ก็น่าจะเข้าใจแหละก็มีแค่นั้นเลย เดี๋ยวพี่จะขึ้นตัวอย่างว่าแคปหน้าจอประมาณไหนเนาะ มีแค่นี้ กิจกรรมเสร็จแล้ว คลิปนี้ก็มาสั้นๆ เท่านี้ โอเค บ๊ายบาย เจอกันในกิจกรรม อ้อ อีกอย่างหนึ่ง กิจกรรมจะสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนประมาณเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละ จะสิ้นสุดประมาณนั้น แล้วก็ใครที่ได้รางวัลเนี่ย เดี๋ยวพี่จะประกาศในกลุ่มว่า เอ้ย คนนี้ได้รางวัล แล้วพี่จะทักส่วนตัวไป ถ้าพี่ทักส่วนตัวไปแล้วเราต้องอ่านด้วยนะ <laughs> พี่ทักส่วนตัวไปแล้วเราต้องอ่านด้วยนะว่าพี่ทักอะไรไปเราก็ไปหาในข้อความสแปมหรืออะไรพวกนั้นอ่ะ มันน่าจะขึ้นอยู่แหละ มีเท่านี้กิจกรรมเสร็จแล้ว ก็เจอกัน ใช่ เจอกันคลิปหน้า ตัวละครในเกมนี้ไม่หายนะ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเด้โอเค มีแค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย